สวัสดีครับ วันนี้ลุงพามาเที่ยวห้วยสิงห์ ที่มุกดาหารนี่แหละ อยู่ติดกับข้างๆแม่น้ำโขง ก็มี ชาวบ้านลงไปจับปลากัน ไม่รู้ปลาเยอะป่ะ ก็เยอะดูนะ ชาวบ้านก็จับปลากัน หว่านแห ปลา ทำไมก็ถึงเรียกว่าห้วยสิงห์ เดี๋ยวจะให้ดู นี่เห็นไหม ตรงนี้มันยื่นมาเหมือนหัวสิงเลย ห้วยสิงห์ เป็นสถานที่พักผ่อนอีกที่หนึ่งของ นักท่องเที่ยว มาส่วนมากก็ หาอาหารมานั่งกิน ตอนเย็นๆอ่ะนี่มันตอนเที่ยงมันร้อนไปหน่อย ก็จะถ่ายให้ดูบรรยากาศ เป็นห้วยกว้างๆปลาน่าจะเยอะ เขามีชาวบ้านลงไปจับกัน อยู่ติดกับเทือกเขา อยู่ติดกับแม่น้ำโขงนั่นแหละ ลุงก็พามาดู ขี่รถมาสักไกลเลย <laughs> ก็เห็นอยู่ เขาก็ถ่ายไว้ให้ดูอยู่ ผมก็สวยนะ ถ้าตอนเย็นๆ นี่มีที่นั่งที่อะไร เอาอาหารมานั่งกิน แต่นี่ก็เขียนไว้ว่า สถานที่ส่วนบุคคล ขยะให้เก็บด้วยนู่นก็เขียนไว้ มีเงือกนะเงือก ได้ปลาเปล่า ไกลเกิน ดูใกล้ๆดูใกล้ๆได้ปลาเปล่า นั่นหว่านแหกัน เข้าไปข้างในก็จะเป็นอุทยาน ของป่า ภูผาเทิบ แต่ในอุทยาน เคยเข้าไปแถว ภูผาเทิบ เขาไม่ให้ถ่ายวีโอถ่ายภาพได้ วีโอไม่ให้ถ่าย ก็มาถ่ายตรงนี้ ดูบรรยากาศกันไป นี่ก็จะมีรถ ไม่จอด ทางเข้าก็จะเป็นแบบนี้ มารถ นี่ลุงก็ขี่รถคันนี้มาเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ย <laughs> มาจากบ้านใหญ่ มาถึงนี่เลย ก็ดูสวยๆ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ